นายโสภณ สุวรรณรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตเป็นประธานในพิธีวางพานพุ่มดอกไม้สดและถวายเครื่องราชสักการะพร้อมทั้งนำนางบุษดีสุวรรณรัตน์นายกเหล่ากาชาดจังหวัดภูเก็ตประธานชมรมแม่บ้านมหาดไทยข้าราชการทหารตำรวจและประชาชนกล่าวคำถวายราชสดุดีแด่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรพระบิดาแห่งมาตรฐานการช่างไทยเนื่องในวันมาตรฐานฝีมือแรงงานแห่งชาติณโรงเรียนเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระศรีนครินทร์ภูเก็ต นายกองเอกอดุลชูทองรองผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตเป็นประธานในพิธีถวายเครื่องราชสักการะพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเนื่องในวันท้องถิ่นไทยประจำปี 2568 โดยมีทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมณบริเวณลานพระบรมราชานุสาวรีย์รัชกาลที่ 5 องค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ต นายพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาครองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานเป็นประธานในพิธีเปิดการแสดงแสงสีเสียงสดุดีท้าวเทพกษัตรีท้าวศรีสุนทรและบรรพชนผู้กล้าเมืองถลางประจำปี 2568 พร้อมด้วยนายเอกนัฏพร้อมพันธ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมโดยมีนายโสภณสุวรรณรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตนายเรวัตอารีรอบนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตกล่าวต้อนรับพร้อมนำทุกภาคส่วนในจังหวัดภูเก็ตเข้าร่วมงานในขณะที่นายเอกนัฏพร้อมพันธ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมลงพื้นที่เยี่ยมชมตลาดอาหารพื้นถิ่นภูเก็ตณตลาดฉำฉาเพื่อส่งเสริมอุตสาหกรรมท้องถิ่นเสริมพลังซอฟต์พาวเวอร์เพิ่มมูลค่าการท่องเที่ยวของประเทศไทย ดร.เฉลิมชัยศรีอ่อนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเป็นประธานเปิดตัวโครงการ Green Hotel Plus Phuket Sandbox ซึ่งมุ่งยกระดับมาตรฐานโรงแรมไทยสู่ความยั่งยืนและสอดคล้องกับมาตรฐานสากลพร้อมเป็นประธานในพิธีปล่อยเต่าคืนสู่ธรรมชาติโดยกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งร่วมกับทัพเรือภาคที่ 3 และจังหวัดภูเก็ตภายใต้โครงการความร่วมมือติดตามสัญญาณดาวเทียมสนองพระราชปณิธานสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติมหาวชิโรตมางกูลสิริวิบูลราชกุมาร พลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการเป็นประธานเปิดการประชุมเชิงปฏิบัติการขับเคลื่อนยุทธศาสตร์การพัฒนาการศึกษาและมอบนโยบายทิศทางการขับเคลื่อนยุทธศาสตร์การพัฒนาการศึกษาในระดับภาคและจังหวัดที่โรงแรมภูเก็ตเมอร์ลินซึ่งเป็นการขับเคลื่อนการพัฒนาการศึกษาในภูมิภาคภายใต้การดำเนินงานของคณะกรรมการศึกษาธิการจังหวัด นายโสภณสุวรรณรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตพร้อมด้วยนายธเนศตันติพิริยกิจนายกสมาคมธุรกิจการท่องเที่ยวจังหวัดภูเก็ตและการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนำคณะผู้ประกอบการธุรกิจท่องเที่ยวจากจังหวัดภูเก็ตเข้าร่วมงาน PITB 2025 และ ITB เบอร์ลิน 2025 ระหว่างวันที่ 25 กุมภาพันธ์ ถึง 6 มีนาคม 2568 เพื่อส่งเสริมการขายและขยายโอกาสด้านการตลาดท่องเที่ยวของภูเก็ตในยุโรป นายสมาวิทย์สุพรรณภัยรองผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ต พร้อมด้วยนายเรวัตอารีรอบ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ต แถลงข่าวการจัดงานสงกรานต์โนแอลภูเก็ต 2568 ซึ่งจัดต่อเนื่องมาเป็นครั้งที่ 11 โดยองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ต ได้ผนึกกำลังร่วมกับสมาคมธุรกิจการท่องเที่ยวและหลามไหลภูเก็ต ภารกิจนายกเหล่ากาชาดจังหวัดภูเก็ต และประธานชมรมแม่บ้านมหาดไทยประจำเดือนมีนาคม 2568 นางบุษฎีสุวรรณรัตน์นายกเหล่ากาชาดจังหวัดภูเก็ต พร้อมด้วยนางศิริรักษ์สุพรรณภัยรองนายกเหล่ากาชาดจังหวัดภูเก็ต และคณะกรรมการสมาชิกเหล่ากาชาดจังหวัดภูเก็ต ร่วมแจกสิ่งของให้กับผู้สูงอายุ ผู้ด้อยโอกาสในหน่วยแพทย์เคลื่อนที่พอสว ครั้งที่ 5 ประจำปี 2568 โดยมีนายสุวิทย์พันธ์เสงี่ยม รองผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ต เป็นประธานในพิธีเปิดหน่วยแพทย์เคลื่อนที่พอสว ณ หาดปากบาง หมู่ที่ 6 ตำบลราไวย์ อำเภอเมืองภูเก็ต นางบุษฎีสุวรรณรัตน์นายกเหล่ากาชาดจังหวัดภูเก็ต พร้อมด้วยนางเขมวรรณชูทองรองนายกเหล่ากาชาดจังหวัดภูเก็ต กรรมการและสมาชิกเหล่ากาชาดจังหวัดภูเก็ต ร่วมพิธีวางพวงมาลา และพิธีสดุดีวีรกรรมท้าวเทพกษัตรีท้าวศรีสุนทรประจำปี 2568 ณ อนุสรณ์สถานเมืองถลาง ตำบลเทพกษัตรี อำเภอถลาง จังหวัดภูเก็ต เพื่อเป็นการเชิดชูเกียรติประวัติท้าวเทพกษัตรีท้าวศรีสุนทร และให้อนุชนรุ่นหลังได้ตระหนักถึงวีรกรรมอันยิ่งใหญ่ของบรรพชน ที่ได้เสียสละเลือดเนื้อ และชีวิตในการปกป้องรักษาแผ่นดิน ไว้ให้ลูกหลานจนถึงทุกวันนี้ นางบุษฎีสุวรรณรัตน์นายกเหล่ากาชาดจังหวัดภูเก็ต ร่วมประชุมคณะกรรมการเหล่ากาชาดจังหวัดภูเก็ต ครั้งที่ 2 ประจำปี 2568 พร้อมด้วยนางเขมวรรณชูทอง นางศิริรักษ์สุพรรณภัย รองนายกเหล่ากาชาดจังหวัดภูเก็ต และคณะกรรมการที่ปรึกษาเหล่ากาชาดจังหวัดภูเก็ต เข้าร่วมประชุมณห้องประชุมชั้น 2 สำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดภูเก็ต เพื่อหารือวางแผนการดำเนินงานเพื่อสังคมของเหล่ากาชาดจังหวัดภูเก็ต ในปี 2568 นางบุษฎีสุวรรณรัตน์นายกเหล่ากาชาดจังหวัดภูเก็ต พร้อมด้วยนางศิริรักษ์สุพรรณภัย รองนายกเหล่ากาชาดจังหวัดภูเก็ต และคณะกรรมการสมาชิกเหล่ากาชาดจังหวัดภูเก็ต ร่วมส่งมอบเครื่องคอมพิวเตอร์จำนวน1เครื่อง และมอบชุดฝึกทักษะย่อยของคู่มือด้วยเทคนิค scaffolding ให้แก่โรงเรียนบ้านท่าเรือ ตามโครงการส่งเสริมและพัฒนาการพูด อ่าน เขียนภาษาไทย ซึ่งเป็นโรงเรียนเป้าหมายในปีการศึกษา 2568 โดยทางเหล่ากาชาดจังหวัดภูเก็ต มอบถุงยังชีพจากมูลนิธิ Living Water ภูเก็ต และศาสนจักรของพระเยซูคริสต์จำนวน 100 ชุด ชุดนมและขนมจากชมรมแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดภูเก็ตจำนวน 40 ชุด